สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ Healthy Well พามารู้จักกับผักโขมสวนค่ะ ผักโขมสวนนี่มีมากกว่า 60 สายพันธุ์เลยนะคะ ทุกๆคนค่ะ มีถิ่นกำเนิดในประเทศเขตร้อนค่ะ เป็นพืชล้มลุกค่ะ ทุกส่วนของต้นผักโขมสวนนี่นำมาปรุงเป็นอาหารได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดเป็นใบเป็นต้นเป็นราก กินได้หมดเลยค่ะ เราทำเป็นเมนูได้หลากหลายชนิดนะคะ ทุกคนค่ะแล้วแต่ชอบนะไม่ว่าจะต้มผัดแกง หรือว่านึ่งได้หมดเลยค่ะ สมัยกรีกโบราณนี่เชื่อว่าเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ค่ะทุกคนค่ะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นผักที่มีโปรตีนสูงค่ะทุกคนมีกรดอะมิโนครบทุกชนิดค่ะเหมาะสำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัติด้วยนะคะ ยังเป็นพืชผักที่บำรุงน้ำนมได้ดีทีเดียวค่ะทุกคนมีเส้นใยมากค่ะ ช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะคะ เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ